วันนี้คุณ kru toon จะสอนสระเอาน่ารู้ค่ะ เด็กๆ คะสระเอามีเสียงสั้น มีสระเอ และสระอาค่ะ อ่านว่าสระเอา ฝึกอ่านแจกลูกสระเอานะคะเด็กๆ เกา กอเอาเกา กอเอาเกา เงา งอเอาเงา งอเอาเงา เตา ตอเอาเตา ตอเอาเตา เสา สอเอาเสา สอเอาเสา ต่อไปเรามาเขียนสระเอานะคะเด็กๆ สระเอาเริ่มจากวงกลมลากขึ้นข้างบน และส่วนข้างหลังเขียนโค้งลากลงมาค่ะ
ค่ะเด็กๆ เปิดไปที่หน้า 31 นะคะ จะเจอสระเอาค่ะ ให้เด็กๆใช้นิ้วชี้จิ้มไปที่กอไก่ อ่านตาม kru toon นะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม ก กอเอาเกา ตอ ตอเอาเตา ขอ ขอเอาเขา สอ สอเอาเสา งอ งอเอาเงา มอ มอเอาเมา ฉอ ฉอเอาเฉา ผอ ผอเอาเผา ต่อไปใช้นิ้วชี้ชี้ไปที่กอไก่เริ่มแรกของเรานะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม กอเอาเกา ตอเอาเตา ขอเอาเขา สอเอาเสา งอเอาเงา มอเอาเมา ฉอเอาเฉา ผอเอาเผา เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เปิดไปหน้า 32 ค่ะ จะเจอสระเอาผสมกับสระอื่นๆมากมายเลย ใช้นิ้วชี้ค่ะ ชี้ไปที่กอไก่นะ อ่านตามนะคะ หนึ่ง สอง สาม กอเอาเกา ขออาขา เกา ขา ดอเอาเดา จอไอใจ เดา ใจ ตอเอาเตา ฟอไอไฟ เตา ไฟ อเอาเอา มอามา เอา มา สออะสะ ดอเอาเดา สะเดา มออีมี หอเอาเหา มี เหา ผอเอาเผา ฟอไอไฟ เผา ไฟ สอเอาเสา ผออุผุ เสา ผุ บอไอใบ ฉอเอาเฉา ใบ เฉา คอโอโค มออีมี ขอเอาเขา โค มี เขา มอเอาเมา ซอโอโซ ซอเอเซ เมา โซ เซ งอเอาเงา สออีสี ดออำดำ เงา สี ดำ เก่งมากเลยค่ะ
จบแล้วค่ะเด็กๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ